หาดทรายที่ชวนหลงใหล ตัดกับทิวมะพร้าวที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ใครจะรู้ล่ะครับว่าที่นี่ คือที่ตั้งห้องเรียนของผม ห้องเรียนที่ไม่ได้สอนแต่ในตำรา หากยังสอนการใช้ชีวิต ชีวิตนิสิตของผมเริ่มต้นที่นี่นะครับ คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา คณะสหเวชศาสตร์ในความคิดของผมนะครับ คือคณะที่พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากอาจารย์ที่มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน ด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานทางการแพทย์ มาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีผลงานวิจัยมากมายที่ถูกตีพิมพ์ ในวารสารวิชาการชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้คณะยังสนับสนุนการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยจัดตั้งห้องสมุดของคณะ ให้แก่นิสิตสามารถสืบค้นเพิ่มเติมนอกเหนือจากในบทเรียน และจะมีสักกี่ห้องล่ะครับ ที่มองออกไปนอกห้องเรียน และมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างนี้ นี่เราเรียนติดกับชายหาดบางแสนเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมได้มาศึกษาในคณะสหเวชนี้นะครับ ชีวิตของผมก็ไม่เคยหยุดนิ่งเลย เพราะว่ามีกิจกรรมให้ผมเข้าร่วมทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ส่วนการแข่งขันกีฬาของคณะเราก็ไม่น้อยมากนะครับ ทั้งกีฬาสหเวชเทคนิคการแพทย์สัมพันธ์ กีฬาสามวิทย์ หกเกลียวเกม กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมอาสา กิจกรรมเพื่อน้องและประชุมเชียร์ ทำให้ผมปรับตัวได้เร็วขึ้น และได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอีกมากมายเลยนะครับ ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของนิสิตทุกคน ก็คงไม่พ้นการได้รับพระราชทานปริญญาบัตร จากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คิดแล้วอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจัง วันที่ผมและเพื่อนๆจะก้าวไปสู่ความเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ เปี่ยมด้วยคุณธรรม ดังปณิธานของคณะที่ว่า คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งเน้นการเรียนการสอน การวิจัยทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ และวิทยาศาสตร์สุขภาพ ในระดับสากล สร้างบัณฑิตที่มีภูมิปัญญา บูรณาการความรู้สู่ชุมชน